ทันทีที่ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกแกนนำกปปสกำนันสุเทพกับสามรัฐมนตรีพุทธิพงษ์ณัฐพลถาวรและพวกอีกสามสิบเก้าคนโทษหนักเบาต่างกันถือเป็นจังหวะที่จะล้างไพ่ทางการเมืองการตัดสินของศาลชั้นต้นครั้งนี้แสดงถึงใช้ขบวนการยุติธรรมกับทุกกลุ่มทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงรวมไปถึงกลุ่มราษฎรสะท้อนถึงแม้ใครจะมีอภิสิทธิ์แบล็กใหญ่เส้นดีหากทำผิดกฎหมายต้องถูกลงโทษทัดเทียมกันหมดต้องยอมรับว่าลุงตู่ต้องพึ่งกปปสยอมเป็นบันไดให้ลุงตู่เหยียบขึ้นมาสู่อำนาจต่อด้วยการดีไซน์รัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจจนเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลที่โดนโจมตีมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนมาวันนี้ลุงตู่เริ่มแข็งแรงขึ้นกลุ่มก๊วนต่างๆในบุ้งพลังประชารัฐสะสมบารมีกำลังเงินยืนได้ขาของตัวเองความจำเป็นต้องพึ่งกปปสก็ลดน้อยลงจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ศาลชั้นต้นได้มีการตัดสินจำคุกแกนนำกปปสตามที่เป็นข่าวหลังที่ฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเปิดแผลรัฐมนตรีหลายคนที่ไม่สามารถแก้ข้อกล่าวหาได้เท่ากับลุงตู่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวยืมมือฝ่ายค้านและคำตัดสินของศาลมาปรับครม.ใหญ่ครั้งนี้แต่ถ้ามองอีกภาพลุงตู่คงลบคำว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลลำบากครับชัดเลยสิงเชิงดอย